สบายดีเจ้าท่านผู้ชมในอเมริกา แคนาดา 阿拉斯ก้า ฮาวาย สมาชิก Good Idea ที วี ที่เคารพฮักทุกท่านเจ้า วันนี้แก้มหอมมีโอกาสได้มาแนะนำเล่าเรื่องของย่ามเมืองลี้นะเจ้า เมืองลี้เมืองลับแล แห่งเจ้าแม่จามรีนะเจ้า หรือว่าในรู้จักในนามของเมืองสามคูบานะเจ้า ถือว่าเป็นเมืองเก่าเมืองแก่ พันสี่ร้อย ปีนะเจ้าเมืองลี้เนี่ย แล้วผมเคยเล่าเรื่องของประวัติเมืองลี้นะเจ้า ซึ่งเมืองละปูนนี่เป็นเมืองของเจ้าแม่จามเทวี แต่ว่าเมืองลี้เป็นเมืองของเจ้าแม่จามรีนะเจ้า ไว้เดี๋ยวมีโอกาสจะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับ ความลึกลับความ เอ่อเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น ซึ่งสมัยก่อนนะแก้มหอมเคยเล่าให้ฟังเมื่อสิบปีที่แล้ว วันนี้เนี่ยเราก็มีโอกาสเนี่ยเป็นกระเป๋าแห่งเมืองนักบุญสามคูบานะเจ้า ย่าเมืองลี้จะใช้ผ้าตอมือนะเจ้า หรือว่าผ้าฝ้ายอ่ะป้าน้องว่าผ้าฝ้ายนะเจ้า แล้วเย็บเนี่ยเป็นเย็บมือ ผู้นี้หมายถึงการมีชื่อเสียงนะเจ้า ไม่ใช่ว่าความงามนะ แล้วก็ตรงของเฮาเนี่ยเฮาจะมีเครื่องหมายตรงนี้คือตาพญานาค เนื่องจากว่ามีบ่อน้ำบาดาลที่เป็นบ่อพญานาคนะเจ้า มีรอยพระพุทธบาทอยู่ที่เมืองลี้ อันนี้นะเจ้าเป็นตาพญานาค นี่เลย เนี่ยเจ้าเป็นของค้ำของคูณ แล้วก็ปักด้วยเป็นพลอยเม็ดสีต่างๆนะเจ้า ใช้สีเขียวซึ่งเป็นสีของเกล็ดพญานาค ตรงนี้เลย ซึ่งเป็นแบบของเราในโลกนี้บ่มีใครมีนะเจ้า ก็มีก็เฮาผู้เดียวเท่านั้นที่มี ตัดเย็บด้วยความสวยงามใช้ผ้าลายล้านนานะเจ้า ของทางละปูนเจียงใหม่ทางภาคเหนือก็คือเป็นเครื่องรางของขลังเป็นย่าม เงินทองไหลมาเทมาไว้ใส่เนี่ยจะมีของมะเก่านี่เลย ของมะเก่านี่นะเจ้า เนี่ยเจ้า แล้วก็ มีองค์นะเจ้าสี่หูห้าตา ไว้เดียวมีโอกาสจะมาทำเรื่องเล่าให้กับพี่น้อง Good Idea ที วี เฮาตี้เบิงรับชมอยู่ทั่วโลกฟังเจ้า ฉะนั้นวันนี้นะเจ้าเฮามีโอกาสที่จะได้ส่งไปฮื้อพี่น้องชาวไทยชาวลาวของเฮา ทั้งอันนี้ส่งได้ทั่วโลกเลยนะเจ้าก็สามารถโทรเข้ามาทั้งสำนักงานที่เมืองไทยแล้วก็สำนักงานที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะเจ้าผ่าน Good Idea ที วี ท่านที่อยู่ในอเมริกา แคนาดา 阿拉斯ก้า ฮาวาย โทรเข้าไปเป็นเบอร์โทรฟรีหมดเลย หรือว่าสามารถ ส่งข้อความเข้ามาทาง Facebook ได้ก็คือ Facebook ชื่อเพจของเราก็คือ Good Idea ที วี Fan Club นะเจ้า ก็ติดต่อกันได้ทุกช่องทางเดี๋ยวนี้โลกใบนี้มันแคบนะเจ้า เพื่อเอ่อจะได้สอบถามเรื่องของย่ามเมืองลี้แบบนี้นะคะ เป็นแบบดีไซน์ของเขามีแค่หนึ่งเดียวเท่านั้น ย่ามของค้ำของคุณ สะพายแล้วนอกจากมีความเป็นวัฒนธรรมเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของเราแล้ว ที่สำคัญมากกว่านั้นคือในเรื่องของโชคลาภนะเจ้าเป็นของค้ำของคูณนี่แหละ ของพี่น้องไทยพี่น้องลาวเฮาโดยเฉพาะพี่น้องล้านนาล้านซางนี่จะเป็นที่นิยมกันหลายหลายทางอีสานคือกันนะเจ้า การแต่งผ้าใส่เสื้อผ้าอย่างต่างๆเนี่ยเขาจะบ่เหมือนใครเวลาเขาไปกาดไปแต่ละอย่างเสื้อผ้าอย่างที่หมอแก้มใส่เนี่ยเป็นผ้าเปิ้นฮ้องผ้าฝ้ายฟอกสโตนนะเจ้าผ้าจะนุ่มใส่สบาย นี่เลยทั้งเสื้อทั้งเตียวนี่แล้วก็เป็นผ้าที่ซักแล้วบ่ต้องรีดนะเจ้าใส่สบายสบาย แล้วเราใส่ไปไหนมาไหนนี่ โอ้คนนี่เปิ้นจะบอกเลยว่าเฮานี่บ่เหมือนใครมีมีความเป็นวัฒนธรรมหรือการแต่งตัวหรือเสื้อผ้าที่มันบ่งบอกความเป็นตัวตนของเฮาเนี่ยก็ถือว่าเป็นการกันเป็นการซ่อยกันอนุรักษ์วัฒนธรรมล้านนาล้านซางนะเจ้าหมอแก้มตอนนี้ก็เมื่อก่อนใส่เสื้อยืดเตียวยีนเดี๋ยวนี้ก็ต้องมาใส่เสื้อผ้าแบบนี้เพราะว่ามาช่วยงานทางด้านวัฒนธรรมเหมือนกัน ก็เลยมาฝากสำหรับสมาชิก GoodideaTV เป็นบอลแรกเลยนะเจ้าแต่ก็ เอฟ ซี ทางเมืองไทยของหมอแก้มก็ได้คือกัน ก็คือย่ามเมืองลี้นะเจ้าตาพญานาคตรงนี้ ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือว่าปรึกษาปัญหาสุขภาพเรื่องราวแล้วก็รายการต่างๆ ที่เรากำลังทำจากเมืองไทยไปที่อเมริกาก็ยังมีรายการเพิ่มเติมเต็มเลย เดี๋ยวนี้ว่าเอาแต่อเมริกาแคนาดามาได้ละ เพราะว่าผู้ชมเราก็อยู่ทางยุโรป เพราะว่าเดี๋ยวนี้เปิ้นสามารถดูผ่านทางเว็บไซต์ได้ ขอให้มีอินเทอร์เน็ตมีมือถือก็สามารถเบิ่งได้ทั่วโลกเลยนะเจ้า ก็มาฝากไว้สำหรับคลิปนี้สำหรับย่ามเมืองลี้ของค้ำของคุณของพี่น้องล้านนาล้านซางเฮาเนอะเจ้า ขอให้ทุกท่านอยู่ดีมีแหงเจ้าสบายดี